พิธีกรรม zangbeto เป็นหนึ่งในประเพณีที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดของชาวโอกุ หรือเอกุน ในแอฟริกาตะวันตก โดยเฉพาะในประเทศเบนินโตโก และไนจีเรีย คำว่า zangbeto มาจากภาษาท้องถิ่นที่แปลว่า ผู้เฝ้ายามยามค่ำคืน หรือผู้พิทักษ์แห่งรัตติกาล ซึ่งสะท้อนถึงบทบาทดั้งเดิมของพวกเขา ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในชุมชน ตำนานเล่าว่า zangbeto เกิดขึ้นในช่วงที่เจ้าชายเต้อักแบนไล แห่งอาณาจักรอัลลาดา ต้องหลบหนีจากศัตรู เขาและพรรคพวกได้สร้างโครงสร้างรูปทรงกรวยจากไม้ไผ่และใบกล้วยแห้ง เพื่อหลอกลวงและขับไล่ศัตรู หลังจากหนีรอดมาได้พวกเขาได้ตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ปอร์โตโนโว และสืบสานประเพณีนี้ต่อมา zangbeto ปรากฏตัวในชุดที่ทำจากเส้นใยปาล์มหรือหญ้าแห้งที่ย้อมสีสันสดใส ในพิธีกรรม พวกเขาจะหมุนตัวอย่างรวดเร็วสร้างภาพลวงตาว่าไม่มีมนุษย์อยู่ภายในชุดนั้น ตามความเชื่อชุด zangbeto ถูกครอบครองโดยวิญญาณของบรรพบุรุษหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังเหนือธรรมชาติ พิธีกรรม zangbeto มักจัดขึ้นในงานเทศกาลสำคัญเช่น เฟเตดูโวดาว ซึ่งจัดขึ้นทุกวันที่ สิบ มกราคมของทุกปีในประเทศเบนิน ในงานนี้ zangbeto จะออกมาแสดงการเต้นรำ และทำพิธีกรรมต่างๆ เพื่อเฉลิมฉลองและขอพรจากวิญญาณ พิธีกรรม zangbeto เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะ ความเชื่อ และบทบาททางสังคมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แม้จะมีต้นกำเนิดจากอดีต แต่ยังคงมีความสำคัญและได้รับการสืบสานมาจนถึงปัจจุบันครับ
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ